สวัสดีครับคุณหนึ่ง
สวัสดีครับพี่เป
ส้วัสดีครับวันนี้คุณหนึ่งจะเปลี่ยนเรื่องจากวณิพกเป็นเรื่อง สมัยที่คุณหนึ่งเคยเล่ากับพี่แจ็คที่เดอะช็อค
ใช่ The Shock
ชื่อเรื่องอะไรฮะ
ชื่อผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องเลยอ่ะแต่มันก็ลองฟังดูคุณเป้ลองไปตั้งชื่อเรื่องเอาเองก็แล้วกัน
อ๋อ
แต่ว่าที่ตอนนั้นอ่ะผมโทรไปนี่คือเรื่องผีที่ผมเล่าเรื่องแรกเลยนะที่กับพี่แจ็คกับพี่ป๋องอ่ะ
ครับ อืม
คือเขายังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องให้แต่เป็นเรื่องที่ผมไปประสบพบเจอมา
อ๋อ
สมัยที่ผมยังขับรถให้นายผมอยู่
อืมครับ
อ่า นี่แหละเนาะโอเคเข้าเรื่องเลยเนาะ
โอเค ได้ฮะ
ครับผมก็ย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี51 52อ่ะตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยเป็นทหารผมเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยแล้วผมชีวิตผมมันก็หักเป็นชีวิตจุดหักเหอีกหักเหหนึ่งคือผมได้เดินทางไปทั่วประเทศเลย
ครับ
เพราะผมเป็นทหารเนี่ยก็เพราะว่าผมขับรถให้นายซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะเป็นเด็กเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกไม่ค่อยได้ไปไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่พอผมได้มาเป็นทหารมันทำให้ผมได้เปิดโลกทัศน์มากมากขึ้นนะครับเหตุการณ์แรกที่ผมได้ไปเจอเลยคือหญิงสาวปริศนานะครับที่ผมได้ไปเล่าที่รายการ
อืม
The Ghost เมื่อต้นปีที่แล้วนะครับส่วนเหตุการณ์นี้นะมันเป็นเหตุการณ์ที่3นะครับเหตุการณ์ที่3ที่ผมได้ไปเจอ ในขณะที่ผมยังอยู่กับนายคนนี้นะครับ เข้าเรื่องเลย
ครับ
คือ ฮัลโหลพี่เป้ได้ยินเนาะ
ได้ยินชัดเลยฮะคุณหนึ่ง
คือตอนนั้นเนี่ยนายผมเนี่ยแกเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษของทัพบกอยู่นะครับซึ่งตำแหน่งแกก็จะอยู่ที่กรุงเทพไปไปมามาระหว่างกรุงเทพกับชุมพรนะครับแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยแก
อืม
บอกว่าเดี๋ยวเอ้ยเตรียมตัวนะเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเพื่อนที่ปัตตานีผมก็ครับนายก็โอเคเตรียมตัวเสร็จก็เดี๋ยวแวะบ้านชุมพรก็ลงไปปัตตานีกันนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ขับรถในเวลากลางวันนี่แหละแต่พอไปถึงนู่นน่ะมันก็เป็นเวลาประมาณทักเย็นๆแล้วนายก็เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนก็เลยแวะกินข้าวเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวเองก็ขับรถ ไปตามทางนี้เลยนะก็แกก็พยายามบอกทางผมอะผมก็ซึ่งด้วยความที่ว่าครั้งแรกที่เรา เพิ่งจะเคยลงมาปัตตานีเป็นครั้งแรกๆเลยแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะกลัวนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สีแดงในสมัยนั้นนะครับ
ครับ
ผมก็เอ้ยนายเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวก็เก็บทรงเก็บเสื้ออะไรก็ยัดใส่ในเก๊ะรถไว้
อืม
ทีนี้เนี่ยนายแกก็ด้วยความที่ว่าแกเป็นโรคมีโรคประจำตัวแกก็กินยาแล้วแกก็หลับไปผมก็พยายามขับรถไปตามทางที่นายบอก
อืม ครับ
ซึ่งตัวเพื่อนนายผมเนี่ยแกทำธุรกิจสวนยาง เป็นเจ้าของสวนยางอยู่ที่ปัตตานีนะครับอำเภอหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
ก็ขับไปเรื่อยๆผมก็ขับรถตามทางที่แกบอกไปเนาะพอ แงะหน้าแงะไปดูกระจกหลังปรากฏว่านายผมหลับเรียบร้อยแล้วผมก็โอเคไม่ได้ใส่ใจเพราะตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆนี่แหละ2
เรียบร้อยอา
ทุ่มนี่แหละมันยังไม่ดึกมากแต่มืดมากนะครับเปี่ยวมากนะครับบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นป่ายางออกจากตัวอำเภอมาเนี่ยเป็นถนนรปชเนี่ยมันก็จะมืดจะเปี่ยวแล้วก็ลายทางมันก็จะมีฐานทหารพรานบ้างฐาน ชุดเฉพาะกิจบ้างก็แล้วแต่จุดที่เขาสกัดจุดสกัดไว้อะ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ยผมก็ขับมาปุ๊บเนี่ยนายบอกว่าเฮ้ยมึงขับตรงไปตรงนี้นะพอมึงไปเจอ ป้ายอำเภอนี้ปุ๊บเนี่ยมึงไม่ต้องเลี้ยวนะสี่แยกมึงขับตรงไปอีกแยกหนึ่งค่อยเลี้ยวคือนายแกสั่งผมไว้ไง
อืม
ผมก็ขับไปเรื่อยๆพอผมขับไปจนถึง ตรงจุดเนี้ยปรากฏว่าตรงนั้นมันเป็นทางโค้งคือหลุดจากแยกตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นทางโค้ง
เออ
ซึ่งผมก็ขับด้วยความไม่เร็วเนาะเพราะเราไม่ชำนาญพื้นที่ก็ทยอยขับไปเรื่อยๆจนปรากฏว่าพอผมเข้าโค้งตรงนั้นซึ่งมันเป็นโค้งหักศอก
เออ
คล้ายๆกับโค้งหักศอกอะ
ครับ
ผมไปเจอ รถ
เออ
ผมจำไม่ได้ว่าเป็นรถฮัมวี่หรือเกาะ V150 หรือรถสายพานลำเลียงพลนี่ผมจำไม่ได้นะเพราะมันมืดผมเห็นรถกำลังคว่ำอยู่
เออครับ
ซึ่งในลักษณะของคว่ำเนี่ยแต่ที่ผมเดาคือน่าจะเป็นรถเกาะ V150
อืม
กำลังคว่ำอยู่แล้วมีทหารเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บ และกำลังยิงต่อสู้กับข้างทางอ่ะ
อืมครับ
ด้วยความตอนนั้นเนี่ยผมก็เฮ้ยตกใจเว้ยแล้วก็เลยหยิบเปิดเก๊ะหยิบปืนพกขึ้นมานะครับปลดเซฟเรียบร้อยเพราะขึ้นลำไว้แล้วผมก็ใส่เกียร์ถอย
ครับ
เพราะว่าถอยปุ๊บผมก็ถอยทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นโค้งหักศอก รถผมลงข้างทาง
<chuckles>
แล้วมันเป็นรถตู้อะรถประจำตำแหน่งอะรถตู้อะแล้วมันจะโอ้โหคือมันคือรถล้อมันฟรีแล้วตอนนั้นฟืดฟืดฟืดแล้วอะผมก็พยายาม
เออ สวย เออ
ที่จะเหยียบคันเร่งขึ้นเหยียบคันเร่งขึ้นแต่มันไม่ขึ้นไง
ครับ
เพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมกลัวว่าโจรที่เขาซุ่มอยู่ณจุดนั้นเนี่ยเขาจะเห็น
อืม
แล้วเขาจะยิงมาใส่ทางนี้ ผมก็เลยแบบพยายามฟืดฟืดแล้วก็ดับไฟหน้ารถทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเฮ้ย เรามันเข้าตาจนแล้วอะแล้วเสียงปืนมันเล่าร้อนมากอะเสียงปะทะกันนะ
ครับ
ผมก็ควักเอาปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงแบบยิงไปสเปะสปะเลยนะ
อืม
ยิงเหมือนกับยิงป้องกันตัวยิงเข้าป่าด้านนี้ป่าด้านนู้นเหมือนจะยิงคุ้มกันให้ทหารชุดนั้นด้วย จนเสียงปืนดังนายตื่นเว้ย
ครับ
นายตื่นปุ๊บนายก็ตบหัวผมต้องพัวเลยเฮ้ยมึงทำอะไรวะ
เออ
ผมบอกเฮ้ยครับนาย
อืม
แล้วก็คือก็งงอยู่พักนึงอ่ะ
ครับ
คือมันได้สติขึ้นมาแล้วตอนนั้นน่ะ แล้วสักพักหนึ่งมันมีรถของ น่าจะเป็นชุดเฉพาะกิจของทหารพราน
อืม
ขับมาเทียบฟืบแล้วก็เขาเอาปืนเล็งมาใส่พวกผมผมเฮ้ยรถนายทหารก็เลยหยิบบัตรให้เขาดูรถนายทหารครับลงมาราชการ
เออ ครับ
เขาก็ลดปืนลงแล้วก็มาดูอ้าวเอาพลตรีนิพนธ์นี่หว่าเขาเลยบอกเฮ้ยท่านครับอะไรยังไงคือตอนนั้นตกใจมากอ่ะ
อืม
คือก็เลยนายก็เลยบอกเฮ้ยนายแกก็ด้วยความที่ว่าแกก็งัวเงียขึ้นมาเนาะคือแกหลับฤทธิ์ยาแล้วผมก็เพิ่งได้ฟื้นสติขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเหมือนกับผมหลับผมฝันไปเลยนะ
อืม
ผมก็เลยมองไปพี่พี่พี่ชี้ไปอ่ะตรงนู้นมันมีการปะทะกันเนี่ย พอเขาสาดส่องไฟฉายไปดูปรากฏว่าตรงนั้นน่ะไม่มีอะไรเลย
อ้าว
ไม่มีอะไรเลยแล้วเขาก็เลยบอกเอ้ยทางนั้นท่านครับเดี๋ยวเชิญท่านไปที่ฐานก่อนก็ได้ก็เลยแบบทหารเขาก็เลยช่วยกันดันรถนะทหารมาประมาณ
ครับ
6-7 คนนะ
อืม
แล้วเขาก็วอเรียกพวกมาอีกมีอสมามี ทหารอีกชุดหนึ่งมาช่วยกันดันรถขึ้นนะ
ครับ
พอรถขึ้นเสร็จปุ๊บ ทีนี้นายก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านเพื่อนเราใกล้จะถึงแล้วล่ะทีนี้เนี่ยทางทหารพรานก็เลยให้รถมาส่งทหารชุดหนึ่งคุ้มกันนายไปจนถึงบ้านเพื่อน
อืม
ทีนี้เนี่ย พอไปถึงนู่นปุ๊บผมก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนั้นคือกลัวมากนายแกก็เอาพระมาห้อยให้ผมบอกไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนตอนเช้าพี่เป้ตอนเช้า
ครับ
พอกลับมาดูตรงบริเวณจุดนั้นเนี่ยผมด้วยความข้องใจนายแกก็พามาดู
เออ
ปรากฏว่าตรงบริเวณจุดที่ผมเจอเนี่ย มันเป็นเหมือนกับมีหลุม
เออ
ใหญ่ๆเลยอ่ะ
ครับ
เป็นหลุมใหญ่ๆเหมือนกับเขาเอายางมะตอยมาแปะทับไว้อีกทีนึง
อืม
ซึ่งหลุมลักษณะนี้คือสันนิษฐานได้เลยว่าต้องเป็นหลุมระเบิด
อืม
แล้วนายแกก็เลยไปย้อนดูข่าวหนังสือพิมพ์ดูปรากฏว่าตรงจุดนี้เลยเนี่ยเมื่อประมาณสักปีที่แล้วหรือปี51หรือประมาณปีไหนไม่แน่ใจแต่น่าจะอยู่ในราวๆเนี่ย
ครับ
เคยมีเหตุการณ์นะครับ ผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยซุ่มโจมตีรถฮัมวี่รถหุ้มเกราะของทหารเนี่ยมีรถคว่ำอยู่ตรงนี้และมีทหารเสียชีวิตเยอะมากตรงนี้
ครับ อ๋อ
น่าจะ 3-4 นายได้ ตรงจุดนี้เลยแล้วรู้และเป็นจุดเดียวกันเลยแล้วคือ แบบผมเห็นแล้วผมขนลุกเลยอ่ะ
เฮ้ยครับ
เฮ้ยแล้วผมเฮ้ย อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือตอนนั้นอ่ะ คือมันทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
อืม
แล้วผมก็โอ้โหคือไม่กล้าขับรถอ่ะนายแกก็เลยขับเองผมก็เลยนั่งแทนพอมาถึงกรุงเทพจนแบบผมก็ยังห้อยพระของนายอยู่นะปรากฏว่า นาย พระที่ผมห้อยอ่ะเป็นพระที่ได้รับพระราชทานสมัยที่แกไปอยู่เขาค้อ
อืม ครับ
รับพระราชทานจาก สูงๆเลย
อืมอืม
มีรูปถ่ายเฮ้ยนี่คือพระที่ได้รับ นะอะไรอย่างเงี้ยนายก็บอกลูกกูยังไม่ให้ห้อยเลยกูให้มึงห้อยเนี่ยนายพูดอย่างเงี้ย
อืมครับ
คือผมยังงงว่าเฮ้ย คือมันใช่เหรอ
อืม
เรื่องนี้ผมเล่าไว้ที่เดอะช็อคแล้ว
เฮ้ย
เมื่อปี52
แล้วคุณหนึ่งไปยิงกับใครวะ
ก็ไม่รู้ไงด้วยสัญชาตญาณเราอ่ะสัญชาตญาณเราอ่ะมันถูกฝึกมาอย่างนี้
เฮ้ย
พอรถมันไปไหนไม่ได้อ่ะแล้วเราต้องอยู่กับนายเรา
เออ
นายทหารชั้นสูงอ่ะเราก็ต้องแบบเฮ้ยเอายังไงดีว่าอย่างน้อยให้เขารู้ว่าเรามีปืนก็ยังดีอ่ะแต่ผมก็ยิงไปฝั่งซ้ายทีขวาทีนะ
เออ
ประมาณ 4-5 นัด
คุณหนึ่ง
ผมจำได้ว่าปืนนายผมเป็นปืนโค้นะโค้ขนาด1911 11 มมบรรจุแมกกาซีน8นัดผมยิงหมดเลย
คุณหนึ่งที่คุณหนึ่งยิงเขายิงสาดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นเป็นตัวเป็นตนไหมหรือว่าได้ยินแค่เสียง
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
ผมเห็นแต่ทหารกำลังยิงกันอยู่ยิงเข้าข้างป่าข้างทางปอกรถแสงเนี่ยเป็นแสงไฟดังแป๊บแป๊บเลยนะปอกรถแสงของปืน
อ๋อ อ่า
M16 เนี่ยเป็นไฟแลบออกมาเลยนะผมเห็นอย่างนั้นเลย
ครับ เฮ้ย
แล้วผมก็สวนไปฝั่งละ3-4นัดจนประมาณกระสุนผมหมดนะแล้วผมกำลังจะเปลี่ยนซองกระสุนใหม่แล้วทหารพรานอีกชุดหนึ่งเขาได้ยินเสียงปืนแล้วเขาวิ่งมาดู
อืม
นี่เรื่องก็ประมาณนี้แหละแต่มันอาจจะไม่ยาวมากแต่มันน่ากลัว
โอ้โหเฮ้ยมัน
ครับ
ผมว่าตอนนั้นที่คุณหนึ่งสาดลูกศรออกไปเนี่ยตอนนั้นคุณหนึ่งไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเรื่องสางแน่นอน
ไม่ได้คิดครับผมคิดเห็นเลยว่าพวกผมเนี่ยกำลังถูกซุ่มโจมตีอยู่
ถูกฮะ เออและ
ถ้าไม่มีนายและถ้าผมมี M16 ผมจะเข้าไปร่วมวงด้วยวันนั้นน่ะ
ครับและ
แต่พอผมโดนตบหัวปุ๊บเฮ้ย
อ่า
สติมันกลับคืนมามันเหมือนเราฝันไปว่ะคุณเป้
เออนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละผม
จริงๆ
ก็เลยจะถามคุณหนึ่งว่าพอคุณหนึ่งรู้ตัวแล้วอะ ว่าคุณหนึ่งเผชิญเจอกับอะไรที่ผ่านมาเฮ้ย ช็อกไหม
โหแบบคือผมอึ้งอ่ะขับรถไปต่อไม่ได้อ่ะ
เออ
คือแบบนายต้องลงมาขับเองจนถึงบ้านเพื่อนแกแล้วคือแบบ นายก็บอกว่าเฮ้ยโดนรับน้องแล้วโดนรับน้องแล้วเขาก็ไปคุยกับเพื่อนเขานะไปคุยกับเพื่อนก็เลยเฮ้ยมันโดนรับน้องแล้วเว้ยโดนรับน้องแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม โอ้ยดีนะที่ไม่มีใครที่เป็นคนจริงๆอ่ะอยู่ตรงบริเวณนั้นน่ะ
ใช่คือบริเวณภูมิทัศน์แถวนั้นนะครับบริเวณภูมิประเทศแถวนั้นเป็นป่าและเป็นป่ายาง
เออ อืมอืมครับ
ทั้งนั้นเลยบ้านคนแทบจะไม่มีเลยห่างออกไปประมาณ1 กิโลเมตรเป็นฐานของทหารพรานชุดเฉพาะกิจชุดหนึ่งครับผม
อืม ครับอ่า นั่นก็เป็นเรื่องที่คุณหนึ่งเคยทิ้งเอาไว้ใน The Shock ในสมัยเมื่อปี52
ใช่ครับ ใช่ปี52อันนี้64โอ้12 ปีแล้วอะแต่เรื่องนี้คือ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคือเอาตรงๆแล้วผมจำเรื่องนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนผมไม่มีสติ
อืม อืมครับ
พี่เป้เข้าใจไหมว่าคนเจอแบบไม่มีสติแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารับรู้ได้ว่าเราเจอคือรถตกข้างทาง
อืม
หนึ่งเลยนะ
ครับ
รถตกข้างทางสองปืนอยู่ในมือและถูกยิงออกไป
อืม ก็คือ
นี่แหละคือยืนยันได้เลยว่าผมเนี่ยเจอจริงๆ
ก็พูดง่ายๆคือ มาดูใน อ่า magazine ของเราเนี่ยคือหมดเลย
ใช่หมดเลยครับปลอกกระสุนนี่หล่นอยู่ในรถด้วยในอะไรด้วย
อืม โอ้โห เอออันเนี้ย
ครับ
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่ ยิงปืนออกไปเนี่ยแปลว่ามันต้องมั่นใจจริงๆว่าเขากำลังเจอกับอะไร ใช่ป่ะ
ใช่
นั่นแหละฮะมันต้องชัดเจนไม่งั้นจะยิงออกไปมั่วๆไม่ได้ถ้าคนไม่มีสติ
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็คนหนึ่งได้ถูกฝึกมาด้วย นะครับ
ครับ
แต่โชคดีที่ ตรงนั้นบริเวณนั้นไม่ได้มีใคร เป็นป่า
ถูกมันเป็นไอ้นี่มันเป็นป่ายางป่าแบบมันแบบมันคือถ้าใครอยู่ทางสามจังหวัดอาจจะรู้เลยว่าถ้าออกนอกหมู่บ้านนี่คือเปลี่ยวมากอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับน่ามันไม่ได้ว่าเหมือนกับทางภาคกลางเรานะน่ากลัวจริงๆ
โอ้ เออ ผมก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะตั้งชื่อเรื่องอะไร
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไร ชื่อเรื่องอะไรเดี๋ยวผมให้ทีมงานน้องๆช่วยคิด
ผมพยายามไปค้นหาดูนะ
อืม
แต่คือไม่เจอคือทาง The Shock เขาไม่ได้ตัดเป็นเรื่องเป็นเรื่องอย่างของทาง
ถูกฮะ
The Ghost ไงแล้วผมก็พยายามไปค้นหา
อืม
The Shock ย้อนยุคอะไรคือผมเคยเจอรอบนึงแต่ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้
บางทีบางทีก็รวมเป็นแบบหลายๆเรื่องอ่ะเออ
เรื่องเนี้ย อ่าอ่าอ่า
ใช่ได้คุณหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยังไงชื่อเรื่องไม่มีปัญหาแล้วก็
ครับ
จะส่งชื่อไปให้คุณหนึ่งคัด
ไม่รู้น่ากลัวหรือเปล่านะไม่รู้น่ากลัวแต่ว่าครั้งหน้าเดี๋ยวจะวันนี้พกเดี๋ยวจะมาเล่าเพราะว่า
ได้ฮะ
คือเขาเขียนส่งมาใน Messenger ไงแล้วผมอ่าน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 ดูเนี่ย
อืม
มันคือมันยังจำไม่ได้ไม่หมด
อืม
ถ้ากลัวเล่าแล้วมันจะแบบมันจะเล่าไม่ดีไม่ใช่อะไรหรอก
มันเป็นเรื่องของคนอื่นด้วยที่เอามาเล่า
มัน ใช่เอออันนี้มันใช่เล่ายากมากมันต้องมามีอารมณ์ร่วมต้องมาบิ้วมาอะไรอีก
มันเล่ายากนะ ครับ ถูก ครับ
คือเขาส่งมาประมาณสัก4-5
อ่า
วันแล้วล่ะแต่ผมอ่านยังไม่ค่อยมีเวลาอ่านอ่านมาสองสามรอบแล้วมันยังจำไม่ได้
ได้ครับคุณหนึ่ง
นะครับผม
พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าคุณหนึ่งก็ จะเตรียมตัวไปฉีดวัคซีน
ใช่ครับไปฉีดยาครับผมไปฉีดวัคซีนแล้วไม่รู้จะยังไง
กี่โมงอ่ะไป
ก็เช้าเช้าครับผมช่วงประมาณ7-8
ตอนไหน
โมงครับผม
โอเคดีแล้วฮะ อย่างล่าสุดที่น้องต้อมพุทธพาหลอดเหมือนกันไปฉีดมาแล้วก็
ครับ
น่าจะติดโควิดมานะครับโชคดีที่ได้วัคซีน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ถึง
ดีแล้วครับดีแล้วคือถ้าได้วัคซีนมาก็อุ่นใจ
ไม่เป็นอะไรมาก โหครับ
<laughs> อุ่นใจหน่อยหนึ่ง
โอเคคุณหนึ่งก่อนที่จะไปฝากอะไรสักนิดนึง
ครับผม
อืม
ก็พุธนี้นะครับพุธนี้เหมือนเดิมนะครับผมคืออาทิตย์ที่แล้วที่ผมจัดวันจันทร์เพราะว่าวันพุธมันตรงกับวันที่13นะครับตรงกับวันที่ในหลวงท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยผมก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนนิดนึง
ใช่ครับ เราต้อง ละไว้ ครับ
เพื่อที่วันพุธผมจะได้ไว้อะไรนะครับทางเพจไว้อะไรแต่วันพุธนี้นะครับพุธนี้ไม่ต้องกลัวเลยมีแขกรับเชิญที่กำลังดังมากตอนเนี้ย
อืม อืม
จะมาร่วมกับเรานะครับก็ผมได้
อ๋อ
location เป็นเมรุเก่ากับกองซากปรักหักพังของโลงศพ
อ่า
เป็นร้อยร้อยโลงเลยโลงที่ใช้แล้วผ่านการใช้ผ่านการเผาแล้วน้ำเหลืองน้ำหนองเยิ้มเลยอ่ะ
เออเออเออ เอ้ยครับเออเออี่
น ผมจัดให้เลยนะครับหลอนแบบแล้วไปคนเดียวด้วยนะครับ
ครับ โอ้โห
เอาแบบเอาให้แบบ
เออ
สถานกันเลย
และ
อ่า
ผมได้ข่าวมาว่า คุณหนึ่งได้มีการท้ากันในเพจว่าถ้ามีสมาชิก10,000ใช่ไหม
ใช่
คุณหนึ่งจะทำไมนะ
คือไม่ได้ท้าแอดมินผมมันไปโพสต์ซี้ซั้ว
เออ ยังไง ยังไงอ่ะ
บอกว่าเฮ้ยถ้าครบ10,000คนถ้าสมาชิกในกลุ่มครบหมื่นพี่หนึ่งจะไปนอนเมน
ครับ อุ้ย
แต่ แต่มึงไม่ถามกูสักคำเลยไอ้แอดมินอ่ะมันโพสต์ไปแล้วอ่ะแล้วคนมันมาเชียร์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 กันน่ะ
ครับ เออ
ตอนนี้มันเหลืออีก1,000 กว่าคนจะครบหมื่นแล้วอ่ะ
เออแล้วเอาไงอ่ะถ้าครบอ่ะ
กูไม่รู้จะไปนอนเมรุไหนดีนะ
เออเตรียมเลยเตรียมหาไว้เลย
คืออาจจะไปหาเมรุเก่าๆนอนก็ได้เมรุที่ผ่านมาเผามาสักหมื่นสองหมื่นศพพันสองพันศพอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่แอดมินคนไหนเอาไปด้วยเอาไปนอนด้วย
โอ้โหมันเป็นผู้หญิงมันออกไปยากกันที
อ๋อ โออ๋อโอเค
ก็เดี๋ยวผมก็ดูเมรุไว้อะดูเมรุที่มันคลาสสิกคลาสสิกไว้อะ
อ่า
เมรุที่แบบมันยังไม่ผ่านอาจจะไปนอนในเชิงตะกอนก็ได้ไม่ดูก็ต้อง ดูสถานการณ์ก่อน
โอเคได้ครับคุณหนึ่ง
นะครับแต่อย่า ครับผม
ก็ รบกวนคุณหนึ่งเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งต้องรีบนอนแล้วก็พรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีน
ครับครับ ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับคุณหนึ่งที่สละเวลานะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังนะครับ
ครับผมยินดีครับยินดี
โอเคครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ